ดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ เรามาอยู่กับอ่าเสี่ยตินครับ อยู่กับ อะไรวะเนี่ย พี ซี ร้อยยี่ ขีดห้าครับอู้ อันนี้เพิ่งออกมาใหม่ตัวใหม่นะ ตัวใหม่ของเสี่ยตินครับอุ้ย ขายเท่าไหร่ครับคันนี้ขายเท่าไหร่ คันนี้ขายเท่าไหร่ ครับ
ห้าแสนเจ็ด
ห้าแสนเจ็ดครับใครสนใจก็มาซื้อเลยครับเท่าเกขับเอง อู้ยังนิ่มอยู่ดิเป็น control ยาวครับ รุ่นรุ่นห้าด้วยเนาะ ทำไมมันนิ่มเนี่ยอุ้ยปิดฝากระโปรงทำงานเลยครับ ความร้อนไม่ขึ้นบ่ โอ้แน่นอนมาก ไม่ได้ขับเองเหรอ ไม่ได้ขับเอง
ไม่มีคนขับ
ไม่มีคนขับรับสมัครไหม <laughs> ขับเองครับ
มีงานให้ทำหรอก
อ๋อไม่มีงานให้ทำป่ะ โอ้ ดูเดินครับดูดู โอ้ แน่นอนครับ รถ รถเขาขับเองครับ เขาแกขับเองเลยอู้มดแดง มดแดงเยอะแยะเลย มาทำอะไรนี่ขุดสระบ่ เจ็ดสิบห้าครับใครมาเอาก็มาเอาเด้อ หาปลาให้หน่อยดิ เอ้ยหาหาปลาไหลให้หน่อยดิ อุ้ยมดแดงเยอะเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หาปลาไหลหน่อยหาปลาไหลหน่อย จานอตไม่อยู่ครับจานอตไปไหนไม่รู้ อันนี้มาเคลิ่งครับมาทำอะไรไม่รู้ล้มต้นไม้ เฮ้ยขับเองก็สุดยอดนะ อ๋อ แต่ก่อนนี่แหละรุ่นนิยมเลยครับ พี ซี ร้อยยี่ขีดห้า หรือว่ารุ่นห้า อุ้ยมดแดงเยอะเลยพี่น้อง เฮ้ยไม่หาปลาไหลให้เลยเว้ย รถอีกทีมงานหนึ่งก็อยู่สุรินทร์ครับ อันนี้น่าจะทำงานชั่วโมงครับ เอ๊ะไปแปลงเป็น control สั้นได้ไหมนี่ ไม่ต้องยาวครับเอาแบบ control สั้นๆ ฮู้หมด หมดแดงเยอะ แมคโคร ยอดนะ เจ็ดเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้า ดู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  ฝีมือการขับครับ จะล้มต้นไม้ต้นนี้หรือเปล่า อันนี้ก็ขับ เอง เก่งนะ เสี่ยตินเนี่ย ดูรถก็เก่ง ขับรถก็เก่งครับ ซื้อรถขายรถ ขายได้เยอะแล้วครับตั้งแต่ทำธุรกิจนี้มา ซื้อมาสองวันขายก็มีครับ <laughs> สำหรับเสี่ยตินนะ อ่ะ จะล้มต้นนี้ป่ะ โคมัสุ พี ซี ร้อยยี่ครับ ให้หาปลาไหลให้กินก็ไม่หาเว้ย มดแดงเยอะจริงๆ ปรับพื้นที่ครับ ทำงานชั่วโมง งานชั่วโมงก็รุ่นนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อชั่วโมงครับ อันนี้ก็สงสัยจะอยู่ไม่นานครับ ไม่มีแอร์ด้วยไม่รู้ น่าจะล้มต้นนี้แน่นอน เดี๋ยวหาเหลี่ยมกัน เอา ลงไปเลยนะ โอ้ยโชว์ตูดครับ เออ ไม่กลัวจมวะ เฮ้ย อ้าวไปแล้วครับ โอ้ เรียกใช้บริการนี่ครับฝั่งนู้น <laughs> ให้ไปทำอะไรให้ไม่รู้ ตามไปเลยครับ โอ้ดินน่วมเลยตรงนี้สมอง ดินสมองครับ เอามาแล้วก็ติดต่อเลยครับ <laughs> ให้ทำอะไรให้ มาแล้วครับ เดี๋ยว นี่เขาปักธงไว้ทำไมนี่ ให้ขุดคลองหรือเปล่าไม่รู้ โอ้ให้ชักล่องเลยครับ เดี๋ยวมาดูว่าได้ปลาไหม เห็นหยังไหมเห็นหยังนะ ขุดบอป่ะ อ๋อกบทอ
เออ ไอ้ เฮ็ดข้างไอ้หินหินมาเท่นะ เท่ของข้า
จมเด้อจมเด้อลูกพี่ จิ้มดูก่อน อ๋อ
ง่าย
<laughs>
ง่ายนี้ได้ขับรถง่ายง่ายอยู่
ไปเลยไปเลย กลัวจมบ่ ฮะ ไม่จมหรอก
ไปเล่นๆผมไหวหรอกเว้ย
ไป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 ไม่ต้องกลัว
คอยงุ้มคอย
รถมีตั้งสองสามคันกลัวอะไร เอามาลากกันตัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะจมแล้ว <laughs> จะจมแล้วจมแล้ว
นี่เดี๋ยวมาเดี๋ยวฟังได้ตื่นโทรศัพท์
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกัน
ไหวเลยไหวเลย
ดูกัน เอ๊ะ กลัวอะไรเนาะ มีรถตั้งเยอะ เอ๊ะไม่จมไม่จม ไม่จมไม่จม จมก็เอา <laughs> เอาใหม่มา
จมเลยไหมเนี่ย
เอ๊ะไม่จมดัก จมเอาสองร้อยมาลาก เสี่ยงไปไหมหรือพี่ มีต้นมะพร้าวหลายปะ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร จมดอก เสียวครับเสียวเสียว เสร็จตินมาเฮ้ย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  เออนั่นแหละขุดออกมาเลยขุดลงมาเลย
ตายแล้ว
<laughs> ตายแล้ว ให้มาทำอะไรวะเนี่ย เสร็จตินว่าตายแล้ว เฮ้ยไอ้สองร้อยยังอยู่ไหม เออไม่เป็นไรลงไปเลย เดี๋ยวสองร้อยมาลากเอา <laughs> แค่ไม่เป็นไร อันนี้มาเชียร์ครับ ลุ้นให้จมหรือเปล่าไม่รู้นะ ในหน้าเล็ม
จมเคยได้ครับ
อ๋อ
ได้ตัวดำ
จมเอ๊ะ
รำนะ
ตู้มันบานไปว่าไปไม่ได้นะ เสตินว่าไปไม่ได้ ผู้มีประสบการณ์ครับ เออนั่นแหละ รึบเดินไปเลยทีนี้เดินไป เออนั่นแหละโอ้
แกล้งทำเฉยๆ
ย จิบจิบ
แกล้งทำเฉยๆ
เฮ้ย ทำหน้าทำตาเหมือนจะจม เอารีบไปอ่ะเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะจมอ่ะ เดินไปเลย เออนั่นแหละโอ้ ลีลาเนาะ โอ้แรงมากครับยกล้อเลย เรียบร้อยครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็อำลาเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ